รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับนำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกท่านกันเช่นเคย หมากฝั่งสีแดงเป็น AI ครับหมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น POK เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปดูแต้มบุกกลยุทธ์ในกระดานนี้ของ AI พร้อมกันครับ ผู้เล่น POK เลือกเปิดกระดานด้วยโคนขึ้นมา ดูว่าจะสู้กันด้วย รูปแบบไหนครับ ศึกษาวิธีการเจาะหน้าขุนกัน จังหวะนี้ขยกม้ามาแต้มนี้สำหรับ AI จะขึ้นม้าขวาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นม้าซ้ายขึ้นมาสำหรับหมากสีขาว AI สวนด้วยเบี้ยคู่ขวา ชิงกินตัด ทุบกำแพงหน้าบ้านของ AI ก่อนเลยขยกม้ามาแต้มนะครับ ดูว่าจะเอารูปไหนมาสู้สำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้โคนผูก จะเป็นม้าเทียมหรือเปล่าสำหรับหมากสีแดง ผู้เล่น POK เลือกใช้ม้าสลับ ทำไมแรงขนาดนี้เนี่ยสำหรับโคนเทียม AI ขึ้นขุนตำแหน่งนี้ นะครับต่างฝ่ายก็ต่างมารูปทรงที่ ฉีกตำรา จังหวะนี้ชัดเจนเลือกใช้ม้าขวาออกรบครับสำหรับ AI เชื่อว่าน่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องคนที่ชอบเล่นม้าขวาครับดู กลยุทธ์ของ AI กัน ว่าจะเจาะยังไงขยายหมากกันยังไงจังหวะนี้ครับเลือกตีปีกซ้าย ผู้เล่นโอเค หุบเรือรอเลย เสริมเม็ด ค่อนข้างจะแรงน่าดูครับ สำหรับโคนเทียม แล้วก็โคนเทียมเม็ดจังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมาก็ยังเหนียวครับสำหรับม้าสลับของหมากสีขาว AI จะเห็นจุดอ่อนยังไงครับเนี่ยเรามาดูกัน ซิกแซกมานี่ จังหวะนี้ครับบุกขึ้นไปสำหรับปีกซ้ายโอ้ไม่สนครับเลือกกินฉีกเข้าในเลย ใช้โคนกินดันขึ้นไป เอาครับ ซัดกันนัวครับที่ปีกซ้าย ช่วงนี้ช่วงชุลมุนครับผมโอ้โหแต่ก็ยังแรงอยู่ดีครับสำหรับปีกซ้าย หลังจากกินตัดหน้าเบี้ยกันไปแล้วเนี่ย โคนเทียมก็ยังแรงอยู่จังหวะนี้โดน ชกเข้าให้สำหรับโคนแดงโอ้โห ชกสวนขึ้นไปเลยพัว เอาไงดีผู้เล่น POK ตบไฟเลี้ยวหลบมานี่ครับ AI ครับผมถ้าเราเป็น AI ทำไงดีช็อตนี้ โดนโคนเท้าล้าวก็ให้ครับ ตูมก็ให้ เอาครับม้าไม่ชอบอาวุธสั้นซะด้วยจังหวะนี้ยืนแรกเลยครับโคนตัวนี้ทำท่าจะแรงครับใช้ม้าแรกน่าจะคุ้ม ก็เลยตัดสินใจเลือกเดินโคนครับมาอุดรูที่ปีกซ้ายไว้ก่อน จังหวะนี้โคนไม่กินไม้ผมโคนอยากกินเรืออ่ะโอ้โหแต้มนี้ แม่สุดยอดจริงๆโคนก้าวร้าวดอกนี้ สมชื่อจริงๆครับจังหวะนี้ครับ เตรียมไว้แล้วครับสำหรับแต้มเรือได้ใช้งานจริงๆอ่านหมากหลายชั้นมาก ผูกหมากแบบโอ้โหหลายชั้นจริงๆครับ AI จังหวะนี้แล้วไล่โคนยากแล้วครับถ้าเป็นลักษณะนี้ โคนน่าจะซ่าครับ จังหวะนี้ขอแลกโคนครับ ยังไงก็จะต้องแลกโคนตัวนี้ออกให้ได้ แม่ เอายังไงดีเนี่ยจังหวะนี้ AI บอกไม่ยอมครับผมมีเถียง ทุกคำจริง AI เนี่ย เอาโคนมาช่วย จังหวะนี้ไล่ม้า โป๊ะ มาเลี้ยวกลับมากินของฟรี AI พลาดครับสำหรับจังหวะนี้โอ้โห ผู้เล่นตัวคีคิดในใจครับ AI พลาดแล้วเสร็จแล้วครับผม จังหวะนี้ครับ โดนแต้มนี้เข้าไป ไม่รู้ว่าใครพลาดกันแน่ครับช็อตนี้มองไม่ออกจริงๆ จังหวะนี้แรกเลยครับ เชื่อว่าไม่เกินการวิเคราะห์ของผู้เล่นโอเคครับก็เอาเรือแลกโคนไปเลยครับ เพราะว่าโคนนั้นค่อนข้างที่จะดุดันจริงๆโคนแดงตัวนี้ เรือถูกโยกย้ายมาที่ ริมกระดาน อย่างนี้ก็โดนครับ โคนอีกตัวหนึ่งตะบันบุกขึ้นไป จังหวะนี้แลกไหมไม่แลกครับเก็บกำลังพลไว้ หมากเริ่มที่จะทรงตัว ดูโครงสร้างเบี้ยทุกคน น่าศึกษามากเลยครับในหลายกระดาน AI นั้นชำนาญในการ ใช้โครงสร้างเบี้ยในการไต่ตัวใหญ่ จังหวะนี้เห็นครับเดินม้ามาป้องกัน ดูว่าจะอยู่ไหมถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้จะเลือกเดินแต้มไหนดีครับแต้มไหนสวยครับสำหรับจังหวะนี้ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเห็นครับ ม้าตัวนี้ครับพร้อมทำงานครับผมดีขนาดนี้เดินเข้ามาตำแหน่งนี้ครับบุกขึ้นมา เอาครับสวยงามจังหวะนี้ครับไม่ไหวครับต้องเสริมม้าที่ริมมาช่วยแล้วมาช่วยหน่วยกลางนะครับผม จังหวะนี้ครับแน่นอนครับผมถ้าเราเป็น AI จะเลือกเดินตัวไหนดีเพื่อได้เปรียบช็อตนี้ครับมีแต้มซ่อนอยู่ ดูว่ามีใครเห็นแผนของ AI บ้างครับ เชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นแล้วครับผมโคนยืนสวยขนาดนี้ครับ ตะบันกินเข้าไปลุกก็ให้จังหวะนี้โอ้โหโคนเขาเหี้ยมจริงๆใช้โคนกินครับ ไม่เห็นจะมีอะไรสักหน่อยกลัวไปเองครับ จังหวะนี้ใช้ม้าครับผมพร้อมแล้วกิน ตะบันขึ้นไป โอ้โหขุนจะกินม้าหรือเปล่าช็อตนี้ ขุนบอกมันจะไปเหลืออะไรครับผมก็ต้องกินสิไม่เห็นทำอะไรเราได้สักหน่อยครับผม จังหวะนี้ไม่รู้ใครพลาดกันแน่ครับ AI เตรียมแผนสำรองไว้ครับผม เอาแผนสำรองมาใช้ครับฟาดลุกเข้าไปหนึ่งทีช็อตนี้ ไปไหนดีขุนโอ้โหเส้นนี้ติดหมดครับผมต้องมาปีกขวาเลือกหลบมาตานี้ครับ เป็นหมากบังคับเดินซะด้วยโอ้โหช็อตนี้ น่ากลัวจริงๆครับการบุกของ AI ดูว่าจะทำอะไรต่อครับ AI ตามด้วยเรือ ตะปบเข้าไปลูก ก็ยังเหนียวอยู่ครับผมยังอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าครับ AI ทำไง AI ครับต้องเสริมของนะครับต้องใช้ของแรงครับผมถึงจะถอนของของผู้เล่นเพย์ออกได้เสริมเรือมาอีกลำหนึ่งน่าจะยุ่งเหยิงทั้งแล้วสำหรับหลังบ้านของ ผู้เล่น POK เริ่มมีงานได้ปัดกวาดแล้วครับทำไงดีเนี่ยสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้เอา มาให้รอดก่อนครับปล่อยเม็ดทิ้ง AI ไม่สนใจเม็ดเลยครับผม หมางเมินครับ เลือกเลี้ยวมานี่ โอ้โหซิ่งเรือไปปีกขวา กดขุนหน้าดูเลยครับ จังหวะนี้ได้จังหวะครับ ปักเม็ดไล่เขาให้จังหวะนี้นี่แน่ มาเมินเราครับไม่รู้จักเม็ดซ่าซะแล้ว รู้จักเม็ดพริกขี้หนูไหม AI บอกไม่รู้จักครับผม AI ไม่ชอบกินพริกครับจังหวะนี้ลุกเข้าไปหนึ่งที หลบมานี่ครับ ก็ยังเหนียวอยู่ครับผม โอ้ย จังหวะนี้ครับเหนียวจริงๆสำหรับผู้เล่นโอเค อ่ะเสริมไม้ ลำหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับดูว่าจะเหนียวไหมทีนี้ลูก โอ้โห ขุนดุเดือดมาก ตอนนี้ขุนเหมือนกับวิ่งเปรี้ยวครับผมวิ่งไม่หยุดเลยครับ วิ่งจนหอบแล้วตอนนี้ AI ผูกเรือ โอ้โหทีนี้น่าจะต้องมอบตัวซะแล้วสำหรับขุนขาวลองวิเคราะห์ดูครับว่าจะไปถูกลุกจนตำแหน่งไหนครับสำหรับ พี่ขุนขาวเรานะครับ จังหวะนี้เสริมม้าขึ้นมาครับ มาช่วย AI ได้จังหวะครับตะปบม้ามานี่ ขู่กินเรือ คู่เก่งจริงๆ AI นี่ แน่นอนครับก็ รุกไปหนึ่งทีก่อน จังหวะนี้ก็เป็นหนึ่งทีสุดท้ายของชีวิตพี่ขุนขาวครับผมก็ถูกลุกจนไปณตำแหน่งนี้ สุดยอดมากเลยครับรูปแบบการทำลุกจนสอดประสานกันระหว่างม้าเบี้ยเรือสองลำครับผมโอ้น่าศึกษามากสำหรับรูปแบบการเจาะและการไล่ต้อนของ AI ในกระดานนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI และขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับที่ประชันหมากรุกไทยให้เพื่อนๆพี่น้องที่รักและชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับและรับชมเพื่อความบันเทิงกัน บันทึกหมากของทั้งสองท่านจะเป็นประโยชน์สำหรับวงการหมากรุกไทยตราบนานเท่านานเลยครับ ขอบคุณทุกการติดตามและขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับและกลับมาศึกษาแต้มบุกของ AI ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ